พี่ฝ้ายครับเมียซื้อหรือเมียเช่าดีครับ
เช่าก่อนนะ ถ้าถูกใจแล้วค่อยซื้อก็ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียใช่ไหมเนี่ย
พี่ฝ้ายครับในธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเราควรใช้หุ่นยนต์ในการซื้อหรือว่าการเช่าดีครับ
โอเค อยากจะให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ แบ่งเป็น 2 ฝั่ง ฝั่งแรกคือเช่า การเช่านะครับ มีข้อดีที่ 1 เราสามารถทดลองใช้งานก่อนได้ เราไม่จำเป็นต้องซื้อมาทั้งหมดนะครับ แค่ทดลองใช้ 2 เดือน 3 เดือน ถ้าไม่ถูกใจ cut off ได้ทันที มันทำให้เกิดข้อ 2 ข้อ 2 คือมันทำให้เราสามารถบริหารความเสี่ยงในแง่การเงินได้ เราไม่ต้องใช้เงินก้อนเนี่ยเพื่อซื้อ robot ตุ้มทีเดียวนะครับ แต่เราเช่าเป็นรายเดือน ก็คอยทยอยทยอยจ่ายค่าใช้หุ่นยนต์ไปได้ในแต่ละเดือน ส่วนข้อ 3 นะครับ สามารถเอาค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไปลดหย่อนภาษีได้ เหมือนเราจ้างพนักงานคนหนึ่งถูกกว่าด้วยนะจริง ในส่วนการซื้อนะครับ มีข้อดีคือเราใช้เงินก้อนก็จริง และเรามีความเป็น owner ด้วยครับ คือเราเป็นผู้ครอบครองหุ่นยนต์นั้นโดยแท้จริง เราสามารถจะ modify จะประยุกต์ใช้ จะ edit หรือว่าดัดแปลงได้ตามใจชอบเลย เหมือนเรามีรถเป็นของเราเองอะอยากทำอะไรก็ทำ แต่ถ้ามองในระยะยาวนะครับ สุดท้ายแล้วซื้อเนี่ยถูกกว่าเช่านะ เพราะว่าไม่ต้องบานปลายเรื่องค่าใช้จ่ายนั่นเอง จ่ายทีเดียว เจ็บทีเดียว จบเลยครับ